เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆ บรรยากาศดี เงียบสงบให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ สภาพกว้างขวางนะครับ ตัวพื้นที่เจ้าของขายด่วนครับ บ้านเดี่ยวพร้อมที่ดินในตัวเมืองนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตารางวาครับ ใกล้สถานที่อำนวยความสะดวกหลายอย่างเลยนะครับ อาทิเช่นห้างสรรพสินค้า โรงเรียน ร้านอาหาร ยิมครับ วัด สนามบิน ใกล้ร้านสะดวกซื้อด้วยนะครับ ใกล้ปั๊มน้ำมัน ตัวบ้านครับ มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัวนะครับ เปิดขายอยู่ที่ สองล้านสองแสน บาทนะครับ ตอนนี้ก็ลดราคาพิเศษไปเลยครับ เหลือเพียง หนึ่งล้านเก้าแสน บาทเท่านั้นนะครับ ขอคนสนใจจริง คนเอาจริงๆนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ สภาพบ้านสะอาดนะครับ สวยพร้อมอยู่เลยครับ ตัวบ้านสามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับ จะเข้าทางซอยรักชาติ หรือจะเข้าออกทางคอนโดแอนทีได้นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาซอยนาโพแดงครับ พิกัดอยู่ตำบลบึงพระนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ บรรยากาศโดยรอบครับ พื้นที่กว้างขวางครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตารางวา บรรยากาศปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับ ไม่แออัดนะครับ แต่ก็อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านครับ แต่ก็ไม่เปี่ยวไม่แออัดนะครับ ก็มีพื้นที่ว่างให้ได้หายใจให้ได้ปลอดโปร่งลมโชยครับ จะจัดสวนปลูกต้นไม้ก็ได้ครับ พื้นที่เหลือเยอะต่อเติมสร้างบ้านได้ครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ